ชัชชุอรปังเวอร์เปิดผู้ทำแต้มสูงสุดวอลเลย์บอลหญิงไทยชนะเกาหลีใต้สุดระทึกส่งท้าย VNL 2023 สัปดาห์ 1 เปิดผู้ทำคะแนนสูงสุดศึกวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก 2023 สัปดาห์ที่ 1 นัดที่ 4 ที่ประเทศตุรกี ซึ่งวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยอันดับ 14 ของโลกเอาชนะเกาหลีใต้อันดับ 25 ของโลกไปแบบสนุกเร้าใจ 3-0 เซต 25-17 28-26 25-21 ทำให้วอลเลย์บอลหญิงไทยคว้าชัยชนะครั้งที่ 2 จากทั้งหมด 4 เกมเก็บเพิ่มเป็น 7 คะแนนส่งท้ายสัปดาห์แรกอย่างสวยงาม โดย 5 อันดับแรกของผู้ทำคะแนนสูงสุดในเกมระหว่างนักตบลูกยางสาวไทยกับเกาหลีใต้มีดังนี้ 1 ชัชชุอร โมกศรีทีมชาติไทย 20 คะแนน 2 ภาคจองอา เกาหลีใต้ 14 คะแนน 3 พิมพิชยา ก๊กรัมย์ทีมชาติไทย 13 คะแนน 4 ทัดดาว นึกแจ้ง ทีมชาติไทย 11 คะแนน 5 มูลจียอน เกาหลีใต้ 9 คะแนนสัปดาห์ที่ 2 จะแข่งขันที่ประเทศบราซิลวันที่ 13-18 มิถุนายนนี้ วอลเลย์บอลหญิงไทยจะพบกับเยอรมนี สหรัฐอเมริกา เซอร์เบีย และโครเอเชีย